ธันวาคมนะคะ กระทรวงมหาดไทยจัดงานวันดำรงราชานุภาพ เพื่อน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ องค์ปฐมเสนาบดีแห่งกระทรวงมหาดไทย พร้อมถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดินค่ะ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เนื่องในวันดำรงราชานุภาพ หรือวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระองค์ ซึ่งถือเป็นปฐมเสนาบดีของกระทรวงมหาดไทย เพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ที่ได้ทรงบำเพ็ญประโยชน์ต่อประเทศชาตินานับประการ จากนั้นพลเอกอนุพงษ์เป็นประธานในพิธีสงฆ์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลถวายแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตลอดจนผู้มีพระคุณและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงมหาดไทยที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้ยังได้มีการมอบรางวัลและประกาศเกียรติคุณแก่ข้าราชการดีเด่น ต่อด้วยพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
อยากให้ทุกคนได้ทำงานตาม ที่ท่านได้ทรงมี จะถือเป็นความขวัญหรือเป็นหลักของการบริหาร กระทรวงมหาดไทยคือบำบัดทุกข์บำรุงสุข คืออยากให้คนทำงานให้ กับประชาชนนะ ถ้าทำอยู่จุดนี้ทุกอย่างก็จบไม่มีปัญหา บำบัดทุกข์บำรุงสุขยึดให้มั่น
และกุศโลบายอันแยบ
สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ถือเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ที่สร้างชื่อเสียงทำคุณงามความดีให้กับประเทศ ทรงเป็นกำลังสำคัญของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีบทบาทในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า ทรงพัฒนางานด้านการปกครอง การศึกษา งานด้านสาธารณสุขทรงริเริ่มก่อตั้งกระทรวงมหาดไทย และทรงเป็นปฐมเสนาบดี ก่อตั้งโรงพยาบาลในท้องถิ่นธุรกันดาร ก่อตั้งโอสถศาลา หรือสถานีอนามัยในปัจจุบัน เมื่อครั้งที่พระองค์ดำรงตำแหน่งนายกราชบัณฑิตยสภา ทรงอนุรักษ์และชำระหนังสือสำคัญทางประวัติศาสตร์ และทรงนิพนธ์หนังสือที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไว้จำนวนมากกว่า 650 เรื่อง ทรงพระปรีชาสามารถและชำนาญงานด้านประวัติศาสตร์พระองค์จึงทรงเป็นบุคคลไทยพระองค์แรกที่ได้รับการยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2505 และทรงได้รับการถวายพระนามว่าพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย